สวัสดีครับสวนเกษตรดอกหญ้าขาวนะครับ พบกันเช่นเคย เนาะวันนี้ก็ มาให้น้ำ นะครับ ให้น้ำมะขามป้อมกับผักหวานป่าที่เราปลูกแซมไว้ด้วยกันนะครับ พอดีเห็นก็เลยอยากถ่ายคลิปให้ดูนะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมซูมแป๊บหนึ่ง อ่านะครับ นี่ครับ มะขามป้อมนะครับมะขามป้อม อ่าที่เราปลูกไว้สี่สิบกว่าต้นนะครับ ปีนี้ให้ลูก เนาะ นี่ครับ แต่ผิวเขาก็จะ ประมาณนี้นะครับสายพันธุ์นี้ แต่ถ้าสวยก็สวยกว่านี้นิดหน่อยนะครับแต่ของเราทำเป็น อินทรีย์ก็เลยไม่ได้บำรุงอะไรเยอะนะครับ รับประกันความปลอดภัยแต่ว่าผิวอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ ลูกใหญ่มากนะครับ นี่ครับ ดูความใหญ่ของลูกนะครับ อันนี้ยังไม่เต็มที่นะครับเนี่ย มาดูต้น อ่าเป็นปีที่สองที่เริ่มให้ลูกนะครับแต่ก็ยัง ยังไม่ดกเต็มต้นนะเรียกว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับสำหรับ มะขามป้อม อีกไร่หนึ่งก็เป็นของป้านะครับอันนั้นก็ค่อนข้าง ให้ลูกมา สี่ห้า ปีแล้วค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะครับอีกไร่หนึ่ง ต้นหนึ่งก็ ประมาณแปดสิบโลถึงหนึ่งร้อยโลได้นะครับผลผลิต อันนี้ต้นนี้น่าจะได้สัก ยี่สิบโลน่าจะประมาณนั้นนะครับ ของเรายังไม่สมบูรณ์นะผมไม่ได้ไม่ได้ ฉีดยาไม่ได้อะไรนะครับมีแต่ให้ปุ๋ยกับให้น้ำทางธรรมชาติ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันบ้างครับบางต้นเยอะบางต้นน้อย นี่ต้นนี้น้อยนะครับติดลูกน้อยเห็นไหมไกลๆนะครับต้นนี้น่าจะได้ไม่กี่กิโล ครับ มาให้กำลังใจ ลูกชายมาให้กำลังใจ อ่านี่ต้นนี้เยอะ ต้นนี้ดกนะครับดูเต็มต้นเลย นี่ครับดู เป็นไง มะขามป้อมเนี่ยเนื่องจากว่าลูกเขามีน้ำหนักค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับ กิ่งอาจจะหักได้กิ่งเปราะด้วยแล้วก็ลูกมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนี่ดูครับ ออก ตามข้อ ดกมาก ต้นนี้ดกมากครับดกกว่าต้นแรกที่ให้ดู ต้นนี้น่าจะได้หลายโลอยู่ ครับดูลูก นี่ครับ น่ากินเลยเนาะเอาไปล้างสะอาดสะอาดนะล้างน้ำเปล่าก็ได้ครับของสวนผมเนี่ย มันไม่มี ยาฆ่าแมลงไม่มีสารเคมีขนาดปุ๋ยยังไม่ใช้เลยครับปุ๋ยสารเคมี ปุ๋ยเคมีเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้นะค่อนข้างสะอาด ดูครับ นี่กิ่งหนึ่ง อย่างนี้ครับดูกิ่งเขา นิดเดียวเองนะครับ แต่ว่า ดู โอ้โห ออกลูก เนี่ยผมยกเนี่ยน้ำหนักเนี่ยมีมีกิโลหนึ่งนะครับเนี่ยเฉพาะช่อเนี่ยเป็นกิโลนะ น้ำหนักเขาเขาเยอะเนื่องจากว่าเขาตันนะครับ ลูกมะขามป้อมเนี่ย ดูครับ ดูกิ่งนี้ครับคุณผู้ชม ไล่ขึ้นมา นี่เฉพาะปลายกิ่งนะครับเนี่ย โอ้โห ดกมากครับ ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างอ่าถูกใจนะครับ ถือว่าโอเคเลย ผลผลิตค่อนข้างโอเคเลยในบางต้น ต้นนี้ก็มีนะครับ แต่จะจะไม่ค่อยดกเท่าถ้าต้นเมื่อกี้ แต่ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ นะครับ ข้อดีของการออกไม่ดกคือลูกเขาจะใหญ่ครับดู ก็เป็นปกติเวลาลูกดกก็ แย่งสารอาหารกัน นะครับนี่ ดูครับ เดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งดกมากเดี๋ยวผมพาเดินไปดู ออกทุกหัวปะ น้ำออกทุกหัวปะ น้ำ ออกทุกหัวปะ พูดถึงผักหวานมันก็รอเจอให้บนเนี่ย ไล่ไล่ต้นให้ อันเนี้ยป้าเพราะ
ต้นโตมั้ง
เออแม่บอกว่าไม่ใช่ตอหรอกบอกหู ไอ้ที่วัวลมทับอะ ดูลูกเหล็กป้าเนี่ย แต่อร่อยป้า
เพราะว่าเพิ่งเดิมมันนะเนี่ยเพิ่งเดิมมันได้
<laughs> กิ่งเดิมมันได้ข้างๆเออ ไอ้ที่เด้ขึ้นนะต้นต่อ อันนี้ อ่าเอาพันธุ์มาปลูกแต่ว่า วัวล้มทับกับ วัวเดินเหยียบก็เลย กิ่งก็เลยหักแล้วก็เผอิญว่าเป็นตอต้นพันธุ์มะขามป้อมป่าน่าจะติดมา ลูกดกแต่ว่า ไม่ ไม่ใหญ่ นี่ครับต้นนี้ที่จะให้ดู ดกมาก อีต้นเนี่ยดกจริงพอย ทุกกิ่งเลยทุกแขนงเลย ดูครับ นี่เฉพาะแขนงเดียว เฉพาะเฉพาะแขนงนี้ครับเนี่ย มีหนึ่งกิโลนะครับเนี่ยแค่นี้ อ๋อแล้วดูครับไล่ไป ทั่วกิ่งครับแต่ละกิ่งก็มีหลายแขนงดูครับ เนี่ยชุดนี้ก็เป็นกิโลนะครับเนี่ยดู โอ้โห ถูกใจครับถูกใจอย่างนี้ นี่ครับเดี๋ยวผมจะ ดูกิ่งบนครับ ซูมได้ไหมเอ่ยอ่านี่ครับ มีแต่ลูกนะครับเนี่ย ต้นนี้ชื่นใจเลยหลายหลายกิโล นะครับดูตรงนั้นเห็นไหมครับ อืมแต่เราเข้าไปใกล้ไม่ได้ครับ ติดสปริงเกอร์ เดี๋ยวผมพาวนฝั่งโน้นที่ ฝั่งนี้ก็ยังดกอยู่นะครับดู ก็ค่อนข้างดกนะครับ แต่ว่าที่ไร่เราอาจจะดูรกนิดนึงนะฝนที่ผ่านมาไม่ได้เข้ามาตัดหญ้าเลยครับ ไม่มีเวลาเลยนี่ก็พอฝนเปิดก็เพิ่งจะได้ เข้ามาตัดได้รดน้ำนะ นี่ครับเป็นไงมะขามป้อม ปลูกแบบ อ่าภาษาชาวบ้านเรียกทิ้งส่ง ปลูกแล้วก็ตามยถากรรมนะครับให้น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยบ้างเป็นครั้งคราว ผลผลิตก็ออกมาประมาณนี้ก็ถือว่าน่าชื่นใจนะครับ เนาะสำหรับ อ่าปีที่สองของการออก แต่ว่าบางต้นยังไม่ออกนะครับผมปลูกไว้สี่สิบกว่าต้นเนี่ย บางต้นยังไม่ได้ลูกชุดแรกเลยด้วยซ้ำเนาะ พวกนี้ยิ่งแก่ยิ่งได้ยิ่งได้เยอะนะ อย่างไอ้พวกเนี้ยมันออกมาแล้วต้นนี้ยังไม่ได้ลูก นะครับ ยังไม่ยังไม่เคยออกลูกชุดแรก อาจจะเป็นเพราะว่าบำรุงเขาไม่ดีด้วยอะไรด้วยก็ เดี๋ยวต้องค่อยๆศึกษาไปนะครับ นี่ อันนี้ก็มีลูกเนาะถ้า มองในวิดีโอน่าจะเห็นครับก็ถือว่าดกอยู่แต่ไม่มาก ไม่ขนาดว่าต้นเมื่อกี้นะครับแต่ว่าดูๆแล้วก็น่าจะสักสิบกิโลได้นะครับต้นเนี้ย น่าจะได้อยู่ นี่เดี๋ยวผมให้ดูความใหญ่ของลูก ใหญ่พอๆกับลูกมะนาวนะครับมะนาวที่ขายตามตลาดเนี่ย ใกล้เคียงกันนะครับเล็กกว่าไม่เยอะ ดูครับ เห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจ เนาะคน อ่าคนทำไร่ทำสวนอย่างเรานะครับเห็นอย่างนี้ก็ ชื่นใจเลย อันนี้ก็เป็นแนวคลอง คลองไส้ไก่แต่ว่า น้ำเพิ่งจะแห้งไปนะครับเดี๋ยวผมจะต้องปรับปรุง นิดหน่อยเนาะถ้าปล่อยอย่างนี้เดี๋ยวน้ำแห้งอาจจะต้องหาผ้าใบมาปูตลอดแนวแล้วก็เจาะให้มันระบายความชื้นไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแก้กันวันนี้พามาดูมะขามป้อมก่อน สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ นะครับเดี๋ยววันไหนเก็บมะขามป้อมหรือว่าเอาไปแปรรูปอะไรอาจจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ คงจะไว้แค่นี้ครับผมวันนี้สวัสดีครับ